สวัสดีครับ พอพูดถึงคำว่าการวิจัยธุรกิจ ภาพในหัวของหลาย ๆ คนก็อาจจะเป็นอะไรที่ดูเอ่อวิชาการจ๋าๆน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนวันนี้เราจะมาพลิกมุมมองกันเลยครับทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการตัดสินใจทางธุรกิจเลยล่ะครับ เอาล่ะ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า เคยเจอคำถามแบบนี้วนอยู่ในหัวไหมครับ เอ๊ะ ทำไมลูกค้าถึงไปซื้อของคู่แข่งนะ ทั้งๆที่ของเราก็ดี ผมว่านี่เป็นคำถามสุดคลาสสิกเลยนะ ที่ทุกธุรกิจต้องเคยเจอ และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบสุดๆสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยครับ คือการตัดสินใจโดยใช้แค่ความรู้สึกหรือการคาดเดาเนี่ย มันเสี่ยงมากเลยนะครับ มันเหมือนเราเดินอยู่ในที่มืดๆอะแต่การทำวิจัยเนี่ย มันให้ข้อมูลที่เชื่อถือได้ มันเหมือนกับเรามีแผนที่อยู่ในมือเลย ความแตกต่างมันชัดเจนมากครับ แล้วคำถามคือทำไมเราต้องทำวิจัยด้วยล่ะ ถ้าจะให้ตอบแบบง่ายที่สุดเลยนะ ก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนกล่องเครื่องมือสำหรับแก้ปัญหานั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการวิจัยธุรกิจเนี่ยมันเป็นชุดเครื่องมือที่ช่วยไขปัญหา แล้วก็มองหาโอกาสใหม่ ๆ ได้ยังไงบ้าง ถ้าจะให้นิยามแบบเป็นทางการหน่อยนะครับ การวิจัยธุรกิจก็คือ กระบวนการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อช่วยให้ธุรกิจตัดสินใจได้ดีขึ้น โดยใช้ข้อมูลเป็นหลักคำที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือคำว่าเป็นระบบนี่แหละครับ มันไม่ใช่การเก็บข้อมูลแบบมั่วๆ สเปะสปะ เอาละครับ ขั้นแรกสุดของการจะหยิบเครื่องมือมาใช้เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไร ซึ่งในการวิจัยเนี่ยมันมีทางเลือกหลักๆ อยู่ สอง ทางครับ คือการวิจัยพื้นฐานกับการวิจัยประยุกต์ สองอย่างนี้ต่างกันชัดเจนเลยครับ การวิจัยพื้นฐานหรือ basic research เนี่ย จะถามคำถามกว้างๆแบบทำไมสิ่งต่างๆ ถึงเกิดขึ้นนะ คือเป้าหมายคืออยากรู้ อยากขยายองค์ความรู้เฉยๆ แต่ในขณะที่การวิจัยประยุกต์หรือ apply research เนี่ย มันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเลยครับคำถามของมันคือ เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง ซึ่งแน่นอนในโลกธุรกิจส่วนใหญ่เราก็จะมุ่งไปที่การวิจัยประยุกต์เป็นหลักเลยครับ ได้เวลามาเปิดกล่องเครื่องมือชิ้นแรกกันแล้วครับ นั่นก็คือการวิจัยเชิงปริมาณ หรือ quantitative research พูดง่ายๆก็คือโลกของตัวเลขนั่นเองครับ นี่คือเครื่องมือสำหรับการวัด การนับ แล้วก็การยืนยันสมมติฐานต่างๆ ด้วยข้อมูลที่มันจับต้องได้จริง ๆ พูดให้ลึกลงไปอีกนิด การวิจัยเชิงปริมาณก็คือ การวิจัยที่เน้นข้อมูลที่เป็นตัวเลข แล้วก็เอามาวิเคราะห์ทางสถิติ เพื่อที่จะหารูปแบบอะไรบางอย่าง คาดการณ์อนาคตหรือไม่ก็ทดสอบความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ จุดเด่นของมันก็คือ ความเป็นกลางและความชัดเจนของตัวเลขนี่แหละครับ แล้วเราใช้มันตอนไหนล่ะ ก็อย่างเช่น เวลาเราอยากจะวัดขนาดของตลาด หรือเวลาจะทดสอบว่าฟีเจอร์ใหม่ที่ทำออกมามันดีจริงไหม ด้วยวิธีที่เรียกว่า A/B testing หรือการวัดระดับความพึงพอใจของลูกค้าเป็นคะแนนหนึ่งถึงสิบ อะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งการหาแนวโน้มทางสถิติที่มันซ่อนอยู่ครับ โอเค ต่อไปมาดูเครื่องมืออีกฝั่งหนึ่งของกล่องกันบ้างครับ นั่นคือการวิจัยเชิงคุณภาพหรือ qualitative research อันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ขุดลึกลงไป เพื่อหาคำตอบของคำว่าทำไม ที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของคนเรา การวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยจะเน้นข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขเลยครับ อย่างเช่น บทสัมภาษณ์ การสังเกต หรือพวกข้อความต่างๆ เพื่อที่จะทำความเข้าใจแนวคิด ความคิด และก็ประสบการณ์แบบลึกซึ้ง ซึ่งมันต่างจากเชิงปริมาณที่เน้นตัวเลขแบบคนละขั้วเลย เราใช้เครื่องมือนี้เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมลูกค้าถึงไม่พอใจ เพื่อไปสำรวจดูว่าคนมีปฏิกิริยายังไงกับไอเดียสินค้าใหม่ๆของเรา หรือเพื่อค้นหาความต้องการที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ที่ลูกค้าเองก็อาจจะไม่รู้ตัว หรือแม้กระทั่งเอาไปสร้างเป็น customer persona ที่แบบละเอียดละเอียดเลยครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ดูนะ ถ้าเป็นเรื่องประเภทข้อมูลเชิงปริมาณ ก็คือตัวเลขกับกราฟ ส่วนเชิงคุณภาพก็จะเป็นคำพูด การสังเกต พอมาดูที่คำถามหลัก เชิงปริมาณจะถามว่าอะไรเท่าไหร่ แต่เชิงคุณภาพจะถามว่าทำไม อย่างไร ทีนี้พอคำถามมันต่างกัน ขนาดกลุ่มตัวอย่างก็เลยต่างกันไปด้วยไงครับ เชิงปริมาณต้องใช้คนเยอะๆ เพื่อให้สถิติมันน่าเชื่อถือ แต่เชิงคุณภาพเนี่ยใช้คนน้อยๆแต่คุยกันลึกๆ และสุดท้ายการวิเคราะห์ก็คนละเรื่องเลย อันนึงใช้สถิติ อีกอันใช้การตีความหารูปแบบครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ข้อดีของทั้งสองแบบล่ะ ได้สิครับ นั่นแหละคือที่มาของเครื่องมือระดับโปรเลย ที่เรียกว่าการวิจัยแบบผสมผสาน หรือ mixed methods ซึ่งก็คือการเอาจุดแข็งของทั้งสองวิธีมารวมกันนั่นเอง หลักการมันง่ายๆ แค่นี้เลยครับ คือการเอาอะไรที่ได้จากข้อมูลเชิงปริมาณ มารวมกับทำไม จากข้อมูลเชิงคุณภาพ เพื่อให้เราได้เรื่องราวที่สมบูรณ์ที่สุด ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะใช้ตัวเลขเพื่อดูว่ายอดขายตกนะ แล้วก็ใช้การสัมภาษณ์เพื่อไปหาคำตอบว่า เอ๊ะทำไมมันถึงตกล่ะ ไม่ว่าเราจะเลือกใช้เครื่องมือชิ้นไหนนะครับ กระบวนการวิจัยทั้งหมดเนี่ยสามารถย่อยออกมาเป็น ห้า ขั้นตอนหลักๆ ที่เข้าใจง่ายมากๆครับ เริ่มจากขั้นที่ หนึ่ง คือต้องกำหนดปัญหาและคำถามให้ชัดเจนก่อนเลย จากนั้นขั้นที่ สอง ก็ออกแบบวิธีวิจัย ขั้นที่ สาม ก็ลงมือเก็บข้อมูล พอได้ข้อมูลมาแล้วก็ไปที่ขั้นที่ สี่ คือการวิเคราะห์ผลที่ได้ และสุดท้ายขั้นที่ ห้า คือการสรุปผลพร้อมกับข้อเสนอแนะเพื่อนำไปใช้จริงครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ และอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคุณภาพของคำตอบที่เราจะได้จากการวิจัยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกเลยครับ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้คำถามวิจัยสักคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่ดี คำถามที่ดีนะครับ ต้อง smart ครับ S คือ specific ต้องเฉพาะเจาะจงไม่ใช่ถามกว้างเป็นมหาสมุทร M คือ measurable ต้องวัดผลได้เป็นรูปธรรม A คือ achievable อันนี้สำคัญมาก คือต้องทำได้จริงภายใต้ข้อจำกัดที่เรามี R คือ relevant ต้องเกี่ยวข้องกับเป้าหมายธุรกิจจริง ๆ และสุดท้าย T คือ time bound ต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจนครับ ดังนั้นนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในกล่องเครื่องมือวิจัยธุรกิจทั้งหมด
ก็คือคำถามที่ถูกคิดและสร้างขึ้นมาอย่างดีนั่นเองครับ การวิจัยที่ยอดเยี่ยม การตัดสินใจทางธุรกิจที่เฉียบคม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่ถูกต้องครับ
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่าคำถามสำคัญที่สุดแค่ข้อเดียว ที่องค์กรหรือโปรเจกต์ของเราจำเป็นต้องหาคำตอบให้ได้ในตอนนี้คืออะไร การหาคำตอบนั้นให้เจอ คือจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมครับ